เด้อนางเด้อ เด้อ เด้อนางเด้อ ตึมตึมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายครับ 8 ปีแล้วครับ บ่ได้มานาอาจารย์สวน <laughs> เอามาพ้อกันครับ นาอาจารย์ใหญ่ครับ อาจารย์สวนเอวซิ้ง ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าครับ หลายเดือนแล้วครับ แต่ปี ว่ามันแต่ปีกายปีก่อนที่อาจารย์ใหญ่เฮาบ่ได้มาพ้อกัน เพิ่นกำลังซ่อมแคน ได้ยินเสียงแปรๆ อยู่ ไปชมเพิ่นเบิ่งก่อน สวัสดีครับ อาจารย์ใหญ่ โอ้ อาจารย์ใหญ่ลาวซ่อมแคนมื้อนี้ ลาว เอา มื้อนี้ลาวคือมา เฮาคือมาถืกมื้อแท้
ถืกมื้อแล้วเนาะ
มื้อตัว
อาจารย์ใหญ่ลาวบ่ทันกินข้าวเที่ยงแหม
มื้อนี้วันพฤหัส
ซ่อมแคน
ซ่อมแคน
นี่เวลา อันนี้
นี่ก็กินตำบักหุ่งค่ะ กินตำบักหุ่ง
ซ่อมแต่แคนเจ้า แคนคีย์ใดนี่
ซำใดซำหนึ่ง
มันคือดวงน้อยดี
บ่เปลี่ยนเด้คน
คีย์ผู้ชายเป็นบ่
แคนผู้ชาย แคนผู้หญิงคือดวงน้อยแฮง
ดวงน้อยคือ
แคนผู้ชาย
แคนเพ่ง แคน
เอ้า แคนผู้ชายมันว่ามันใหญ่กว่านี้มันติ
อีนี่
โอ้ อีนี่มันสูงหรือต่ำหรือแบบไหน
อีมิเนอร์
ผู้หญิงกับพุ่นแล้ว อีหน้าพุ่นแล้ว
ยันนั่นนะ
เออ
ฉันคอย ฉันคอย ที่เสียงสูงที่ <laughs> มันเป็นเสียงสูง เสียงต่ำ เสียงสูง สูงตอนนั้นบ่
บ่แม่น เสียงสูง ซีเด้ มันอี
อีติ เสียงสูง
โอ้ ดังดีเด้อ แยม
เพิ่นซ่อมแคนเพิ่นครับ
ใสดีแท้ เสียงใสดีเด้อล่ะ
โอ้ เสียงใส เสียงใสดี เบ้ย
โอ้ย อ่อนซ้อนเลย กินข้าวกลางทุ่ง
เพลงนี้มันต้องเลี้ยงควาย บ่แม่นเลี้ยงงัว เจ้าต้องไปซื้อควายมาเลี้ยง จะได้ขี่หลังควายเป่าแคน นี่ล่ะเพลงนี้มันยังถูกต้อง อันเจ้าไปเลี้ยงงัวบ่ได้ ได้งัวมันบ่ให้เฮาขี่ได้ มันสิยันเจ้า <laughs> อาจารย์ใหญ่ เอาหมอลำเครือวันหิวข้าว
หิวข้าว หิวข้าว
หมอลำเครือวันหิวข้าวแล้วมันน่ะ อาจารย์ใหญ่ลาวร้องแคนอยู่ครับ อันนี้บ่แม่นเป่าโชว์ ลาวร้องแคนให้เบิ่งสิว่าแคนเป็นคีย์หยังนะ บ่าวเลาะฮ้าน บ่าวเลาะฮ้านก็บ่รู้ว่าแคนคีย์หยังเนาะ บ่ได้เก่งแคนคือเพิ่น <laughs>
ตำบักหุ่งแซ่บเลยมื้อนี้
บรรยากาศ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา บ่มีคำว่าขาดแคนลาว อาจารย์สวนเอวซิ้งมายามใดลาวก็มีแคนติดกายตลอด แต่ว่าโชคดีเด้มื้อนี้ มื้อนี้บ่าวเลาะฮ้านกับหมอลำเครือวันโชคดี เพราะหยัง เพราะว่า
ครับผม
มาสุด
ข้าวเด้อ
มาสุดเทื่อ มาสุดเทื่อลาวสิบ่ค่อยจับแคนเด้เนาะ ลาวสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน มาสุดเทื่อลาวสิไปเลี้ยงงัว เดี๋ยวก็เกี่ยวหญ้าให้งัว เฮ็ดวิถีชีวิตลาวตามภาษาลาว
มันใน
บัดนี้ลาวมารอบนี้ ลาวมารอบนี้ลาวสะอาดสะอ้าน ลาวแต่งตัวใส่เสื้อขาว ถ้าลูกถ้าหลานมาเล่นนำ
ปกติเสียก็ในตัวหัวตะดึงออกอย่างนี้จ้ะ
เท่เสียเขาใน
แต่งตัวใหม่ได้อย่าง
เหน็บใน
อัตว่าเกือบนี่เบิ้งเกือบเบิ้งเกือบ
กิ้งเดียวกันบ่ล่ะคนละกิ้งบ่
มันเกือบ
เกือบ
บ่าวเลาะฮ้านบ่ได้มาหาอาจารย์ใหญ่เพิ่นแต่ปีกายแล้วครับเพราะว่าติดภารกิจ
คันบ่มันใส่เกือบบังซี่บ่มันหมอเช่นสวน
น้องเกือบคนละกิ่งติเอาคนละกิ่งอีหลีซั่น
เออ อ้าว คนละจริงเสียบ่ได้
<laughs> ไปได้เฮียอยู่หันหมอลำติ
อันนี้ ท่านถอดงานบุญนี่ท่านเสียจริงนึงนี่ของผู้ใดสวบอยู่ใกล้นี่ ไปเลย
ว่ามันเจ้าได้อยู่หลังหันหมอลำมันบ่
นี่
บ่แม่นบ่
ในน้ำทางครูใดมันงามมันพอดีไม่เตะครูอย่างห้างทิมบุกออกไปเลยอ่านหลาด
บ่ได้มาหากันโดนแล้วครับบ่าวเลาะฮ้านครับอาจารย์ใหญ่สวนเอวซิ้งครับ
ว่านั่งตัว
ออกกำลังกายเถอะพ่อเจ้าอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นเนาะ
ว่า
ตบบ่อยู่ ขาวทั้งขาว
<laughs> พ่อเจ้าอ้วนขึ้นอ้วนขึ้น
นี่ล่ะไปใส่มาใส่บ่ได้เมียห่วง
เนี่ยหวงแห้ง
ย้อนมันเป็นตอเปาะแต่แปะนี่ล่ะ
มื้อนี้บ่าวเลาะฮ้านครับเป็นหัวหน้าเครือวันครับเพิ่น ว่าสิมากินข้าวนำอาจารย์ใหญ่เพิ่นวางปีใหม่บ่ได้มา ข้าไปแต่งานรองงานลำงานก็หลายหลาย
คือหอมจุดแต่แปะ
หอมแซ่บอยู่
ร้านไหนล่ะ
ยินบ่ ยินบ่อาจารย์ใหญ่
เนี่ย
งานก็หลายหลาย
หลายบ่
เดือนละ2งาน
โอ้ยบ่เอื้อนเนี่ยเนาะมีการมีงานก็ได้
เดือนละ2งานเครื่อง <laughs> วางปีใหม่มันแหม
เอิ้นไปเป่าแคนนำล่ะนี่
วางปีใหม่เอาสิมาเรียนเชิญเนาะ
เออเรียนเชิญไปเป่าแคน
สิเรียนเชิญอาราธนานั่งพุ่นละไปเป่าแคนให้ได้อาราธนา
FC ถามหาอยู่
เป่าแคน FC ถามหาเราอยู่ ซ้อมแคน โอ้เป่าไล่ไหนกับมวนเนาะเจ้าเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้คือเด้อเนาะ โอ้อยากล่ำเป็นเด้อวะ
หัดลำตัวเจ้า
อยากล่ำเป็นเด้อบ่าวเลาะฮ้าน ม่วนๆโอ้ยอยากล่ำเป็นให้อาจารย์ใหญ่
ต้องกระลำต้องกระลำ
มันบ่ได้เนื้อนี่แหล้วมันบ่ค่อยได้นี่
เบิ่งจังว่าสิไปใส่ลิ้น
เด้ ของผมมันเอามานำ
ดวงไม้
ของผมเอามานำไม่ได้แทนเทียน
โอ
เอาน้ำเจ้าไห้ม
ยกับว่ามันติดังบอดนั่นมันแตก
ยินบ่
เป็นหยังมันแตกเจ้
หามเอ้ยเพี่ย
ยายสวน แค้นที่เอาน้ำเจ้าผมเอามานำอีเด้ในรถ
อย่านั่งแล้วนายเดี๋ยวนี้แม่ เคี้ยอย่านั่งเต็มแล้วอยู่เนี่ย
แค้นเอามานำอยู่2ดวงอยู่เอามา ให้เจ้าเบิ่งให้นะให้เจ้าเบิ่งให้ว่ามันจะได้มัดหยังบ่นี่
โอ้ยนี่แม่มันแตกบ่ได้
แต่เก่าๆแต่สร้างติดจังซั่น ทงไฮ่ทงนาคือเก่าครับ บ่ได้มาหลายเดือนแล้ว
บรรยากาศดี
เอาใส่งัว ใส่งัว งัวไปไส
เข้าฮ่ม
เข้าฮ่มติ โอ้ พอแม่นว่ามันขายงัวแล้วบ่ดอก คือบ่เห็น
เราบ่ขายเด้อ
เด้
มันเปี้ยงได้หลายตัว
ขายเราก็บ่ขาย
แสดงว่าเขาได้หลายได้ปี
ฟันฟืนได้หลาย
ร้อย น้อย
มากินข้าวเถาะอาจารย์ใหญ่เฮา
กิน กิน กิน
ปะ ห้องท้อง ห้องท้อง มาเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าว หมอลำเครือวันก็
เบิ่งแน่เปียงแซ่บ
ไปจอดซื้อน้ำยายเฒ่ามันบอกว่าจะ
ก็มีเห็นบ่
ว่าสิซื้ออยู่ข้างเซเว่นแหม
หัวตะดองบางหัน
ยายสวน ร้านตำหุ่งข้างเซเว่นเขาเจ้านั่งถ่าอยู่เป็นเซา ผมขี้คร้านถ่า
น้องบีลี่ตำ
เออ
จังซี่เลย
จังซี่อยู่ แต่ว่ามันคนถ่ายาวปานผ้าผะเหวด ผมเลยขี้คร้านถ่า ผมมาก่อน
กี้บ่ได้ขายเด้ เขาไปประเดิมให้
ประเดิมแบบไหน
เลยไปเคาะเอา นั่นเคาะให้
อ๋อ จะเป่าคาถา
ขายดีเป็นหยังล่ะนางบัดนี้
จะเป่าคาถา
เบิ่งนะ คนเลี้ยงคิวกัน บัดนี้แม่นอีหลี
แม่นอีหลี เลี้ยงคิว
อีหลีบ่
ขายหันเต็มเลย
เออ
ผมขี้คร้านถ่า ผมเลยมาก่อน ผมเลยมาซื้อน้ำยายเฒ่า
เว้าดีๆ ตอนเว้าดีตอนวัน
ผมมาซื้อน้ำยายเฒ่าให้หน่อย ไปซื้ออยู่หั่น ฝานบักหุ่ง เอามีดสองคมฝานแหม
ฝานธรรมดาเลยนี่ดิ
คันเอามีดสองคมฝาน ผมว่ามันบ่แซ่บ มันบาง มันบ่แซ่บ
เออ ท่านลั่น อันน้องบีนะ เออ แซ่บ ตำมั่วตำซั่วอยู่หั่นเบิด
เออ
เฮาตำ เฮาสั่งตำตีน
เออ ตำตีน
ตำตีน มีบ่นางตำตีนหั่นเนาะ
ตำตีนไก่
มีจ้าพะนะ
เออ
แซ่บอีหลีว่าตำตีนไก่
ตำตีนไก่มันแซ่บตั๊ว
เออ โอ้ หัวต้นสั่งสี่ห้าอย่าง มีตำตีน ตำทะเล ตำสั่งให้เรียบ เงินอันปฏิจ่ายเท่าไหร่นาง 140 นะ ห้วย กูซื้อหมดปีหั่นเนาะ มันแม่นบ่ล่ะ มันสิขาดทุนเด้
เอาส่ำนี้ก่อนเด้อ
340 พะนะว่า
เอาส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ล้าง
ส่ำนี้ซะก่อนครับ กินข้าวซะก่อน
ล้างมือ ล้างมือสะเตอก่อน
พุ่น ก็กูล้างมือเตรียมเรียบร้อย
โอ้ย เตรียมปานบุญพระเวท
เออ เตรียมมาให้ล้างเรียบร้อย
เตรียมไว้ปานพระเวทก็ดีแท้ อาจารย์ใหญ่ไหม
หดน้ำ
ขอหยุดคลิปไว้ก่อนครับ แล้วเบิ่ง EP ต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ มายามเรา บ่ได้พ้อกันมาสิพอปีแล้ว ต่างคนต่างไปงานไปกัน วันมื้อนี้มาพ้อกัน
ซุมมันเลียกวาง
ครับ ไปมาแล้ว ครับ ไว้ก่อนครับผม